มาแล้วเพื่อนๆมาแล้ว วันนี้ยายต๊ะจะพาเพื่อนๆมา ล้างสระน้ำ <laughs> มันร้อนร้อนมากเลยเพื่อนๆโอ้ยร้อนตับจะแตกแล้วเหลืออีกเดือนหนึ่งยายต๊ะก็กลับแล้ว <laughs> เหลืออีก1 เดือน เต็มเต็ม นั่นคนเจ้าของยายต๊ะจะพาเพื่อนๆมาดู วันนี้จะล้างสระน้ำดูใบยางให้เพื่อนๆใบยาง ใบยางทั้งนั้นเลยนะนี่ มันร่วง ร่วงลงมา มีเพื่อนคนหนึ่งบอกเยตาไม่เคยคลิปเลย เพราะว่าช่วงที่ใบยางมันร่วงนี่มันหนาวอยู่ใช่ไหมไม่เคยได้ลงเล่นเลยสระน้ำน่ะยายต๊ะก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยดู ใบยางมันร่วงเต็มเลย นี่ตรงนี้ล้างเสร็จแล้ว ทีนี้ เดี๋ยว <coughs> มีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกยายต๊ะมาว่า ให้เอาสแลม มาปูมาบังนี่เดี๋ยวปีหน้ายายต๊ะจะทำ ปีนี้มันหมดแล้วมันร่วงหมดแล้ว เดี๋ยวปีหน้ายายต๊ะจะเอา ผ้าสแลมมาปูเนาะ เดี๋ยวจะลงล้างในนี้แหละเดี๋ยวสูบน้ำออกก่อนเนาะ อันนี้มันร่วงหมดแล้วใบยางมัน เนาะ นี่ใบยางทั้งนั้นเลยเอาไว้ให้มันเป็นปุ๋ย เนาะ อันนี้เดี๋ยว ชวนเพื่อนๆมา ช่วยยายต๊ะล้างสระ นะเดี๋ยวยายต๊ะจะพาไหนๆก็พาวันนี้ว่างพากันล้างสระโทรศัพท์ว่างเดี๋ยวยายต๊ะจะพาเพื่อนๆไปดูดอกไม้ข้างทางอีกโอ้ยวันนี้มันแบบ ยังไงอะมันสวยมันสวย พาดูแล้วพาดูอีกนี่ชมดอกไม้ Einen Moment, einen Moment, kurz 4 Minuten <laughs> บอกว่าล้างไปก่อนนะเดี๋ยว เขาถ่ายคลิปก่อน <laughs> นี่ดูไก่ข้างบ้าน นะ ดอกนี้ ดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยมันกำลังจะบาน นี่ เห็นไหมโอ้ยมันเลื้อยมา ปีแรกนั้นเนี่ยเพื่อนๆเพราะว่าแต่ก่อนมันเลื้อยขึ้นข้างบน ดอกนี่นะดอกอะไรนะพวงแสนนะ <coughs> ปีก่อนมันเลื้อยขึ้นข้างบน ทีนี้เลยตัดนี่ไอ้ต้นนี้นี่ ดอกนี้นะเดี๋ยวยายตาจะถ่ายดูต้นนี้ดูไว้นะเดี๋ยวยายตาจะพาไปดูดอกสีขาวๆอะดอกแคน้อยเขาเรียกนะ นั่นแหละ แต่ก่อนนู่นมันสูงมันเห็นไหมสายไฟมันสูง มันมีอยู่3 ดอกนี่มันบานนะอันนี้ดอกสีขาวใช่ไหมแล้วก็เฟื่องฟ้ามันเลื้อยขึ้นไปเหมือนกันแล้วก็พวงแสนมีอยู่3 สีโอ้ยอย่างสวยเลยเพื่อนๆแต่ว่าเสียดายที่ว่ามันอยู่ ติดเสาไฟ เนาะเดี๋ยวยายตาจะพาไปดูข้างหน้าถ่ายแล้วถ่ายอีกเนาะเพราะว่ามันสวย เดี๋ยวปีหน้ายายตาจะลอง เอาไปปลูกข้างโน้นดู เนาะ นั่น เห็นไหมมันสวย มันสวย มันสวย เลยต้องถ่ายให้ดู สวยไหมเพื่อนๆ สวยเนาะ นู่น โอ้ยสวย เดี๋ยวขอรูปยายต๊ะสักตัวหนึ่งสิ คิดถึง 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 เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆ สวยนะ สวย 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 สวยจริงๆแหละ โอ้ย ยายต๊ะอายเขาต้องรีบเดินก่อน ยายต๊ะออกมาข้างนอก ยายต๊ะใส่กางเกงขาสั้น ไม่เคยใส่ เพราะว่าจะไปอะไรนะ จะไปล้างอะไรอะ ล้างสระน้ำ ล้างสระน้ำ นะ ดู นี่ สวย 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 เห็นมันสวยอยากโชว์น่ะ เห็นไหมนี่ตรง อันนี้มันเลื้อยขึ้นไปข้างบน เห็นไหม นี่ นี่ต้นชมพู่ ต้นชมพู่ก็มีลูกนะ เพื่อนๆ เห็นไหม เห็นลูกมันไหม นู่น นะ นู่น แฟนลงล้างสระคนเดียวแล้ว นู่นบ้านแม่ยายต๊ะอยู่ทางโน้น จ้า แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก เพื่อนๆ จะล้าง ชวนเพื่อนๆ มาช่วยล้างสระกันเลย เฮ้ย เห็นไหม นี่ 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 สวยเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวยายต๊ะจะลองปีหน้า จะเอาไปปลูก โอ้ย นี่ อยากถ่ายรูปเด้ อยากถ่ายรูปดิ อยากถ่ายรูปดิ คิดถึง คิดถึง เดี๋ยวเจอกันอยู่นู่นเนาะเพื่อนๆ อยู่นี่ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ จ้า แค่นี้แหละ